ครับสวัสดีเพื่อนๆนะฮะที่ติดตาม ซี ที Custom Transfer นะฮะของผมนะ ครั้งที่แล้วนะคลิปที่แล้วถ้าเพื่อนๆย้อนดูเนี่ยคือ Lambretta คันนี้ได้เปลี่ยนชุดชามหน้าไปแล้วนะฮะแล้วทีนี้ผมจะมาเปลี่ยนชุด คลัชและพร้อมกะลาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับก็จะถอดเหมือนเดิมง่ายๆเลยฮะก็ คลิป Unboxing นะฮะเพื่อนๆก็ไปดูได้ที่คลิปที่แล้วนะผมเปิดกล่องให้ดูแล้วว่ามีอะไรนะฮะก็ถ้าใครยังไม่ดูเอ่ออาจจะไม่มีเวลาย้อนกลับไปดูก็ดูด้วยว่าในกล่องมันมีอะไรบ้างแค่นั้นแต่ว่าผมไม่ได้สาธยายอะไรลึกๆนะฮะข้างในนะฮะอ่ะแรกเริ่มเลยนะฮะที่ปล่อยโก๊ะไปครั้งที่แล้วนะฮะก็น็อตสามตัวนะฮะเพื่อนๆก็เอาออกเลยนะครับ ก็เปลี่ยนไปพร้อมๆกันนะผมให้เพื่อนๆดูว่าผมผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องการซ่อมรถนะฮะ เอ่อมากมายนะฮะก็ทำได้จุกๆจิกๆนะฮะแต่ไม่ได้ลงอะไรข้างในก็ผมก็ถอดได้นะฮะเพื่อนๆก็จะถอดได้เช่นกันนะเหมือนผมนะฮะ ก็ ไอตัวฝาข้างเนี่ยฮะเพื่อนๆ ผมบอกไว้เลยว่าเวลาเพื่อนๆใส่กลับเข้าไปอ่ะเพื่อนๆดู ให้มันล็อกให้พอดีด้วยนะฮะเอ่อผมเข้าใจเองว่าสีใหม่ๆที่มันมาจากโรงงานนะสีมันยัง สีมันยังหนาอยู่อะไรอย่างเงี้ยการเข้าแกะเข้ามุมอะไรมันยังหนาอยู่นะฮะ เพื่อนๆต้อง ต้อง นิดนึงนะฮะใส่ให้มันเข้าที่เข้าทาง ก่อนแล้วค่อยใส่น็อตลงไปนะฮะ อันนี้ผมก็ทำให้ดูให้เพื่อนๆดูง่ายๆไปหมดนะฮะไม่ต้องไม่ได้ตัดต่ออะไรหรือว่าอะไรเป็นพิเศษนะฮะก็ให้เพื่อนๆดูตาม ตามผมไปเลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆดึงออกไปด้านนี้นะฮะ นะ เพื่อนดึงออกแล้วดึงทำไมนะฮะ ดึงทำไมทำไมเพื่อนๆต้องถอดออกนะเดี๋ยวผมถอดถอดรองเท้านะเพื่อนๆจะเห็นน็อตนะฮะ เห็นไหมน็อตตัวเนี้ยไอ้กาบข้างมันบังอยู่นะฮะน็อตตัวเนี้ย นะ ก็เป็นไปได้เพื่อนๆก็ใช้ ใช้ตัว ตัวนี้เหมือนผมเนี่ยแหละฮะ มันก็ไม่ได้ไขแน่นอะไรมากมายนะน็อต มันมีแค่หกตัวเจ็ดตัวมั้ง แล้วมันก็ทำให้เรา ไม่เป็นรอยไม่เป็นอะไรด้วยบางทีลูกบล็อกบางครั้ง บางครั้งมันก็สบายก็จริงนะฮะแต่ว่า มันอาจจะ เกิดความเสียหายได้ฮะในในเรื่องของน็อตสกรูของเพื่อนๆนะเพราะอย่าลืมว่าแข้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหล็กหล่อ ความนิ่มมันไม่ได้เหมือนสแตนเลสเกลียวยังรูดเลยฮะบางทีขันเข้าขันออกเนี่ยแหละฮะ ก็ เวลาเพื่อนๆใส่กลับไปเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปแบบตึงอะไรมากหรอกครับมันไม่ถึงขนาดที่มันต้องหลุดนะฮะ น็อตพวกแข้งอะไรพวกนี้ให้มันตึงมือพอตึงก็พอนะ นะ อันนี้ผมถอดครั้งที่สองนะฮะ ให้เพื่อนๆดูนะฮะ ก็คลัตช์ก็ เปลี่ยนมันจะมีจุดยากตรงที่ว่า ต้องถอด ชุดสปริงออกมานั่นเองนะฮะก็แต่ว่ามัน จริงๆมันก็ทำได้ผมว่าเพื่อนๆขับรถขับอะไรเงี้ยผมว่ามันมันเป็น skill ของผู้ชายอยู่แล้วอะฮะ มันเป็น standard อยู่แล้วว่าเฮ้ย มันต้องถอดเป็นไขเป็นบ้างนั่นแหละฮะมันก็ ไม่ได้ยากเย็นอะไรถึงว่าต้องไปพึ่งช่างเพราะหลายๆครั้งอะ ที่ช่างเขาทำรถอะผมเข้าใจนะฮะว่า ความละเอียดของช่างอะแต่ละร้านอะ อู่บ้านๆแล้วกันฮะมันก็ ถ้าเขารักรถเขารู้สึกว่ารถเราแพงเนี่ยเขาก็จะถนอมนิดนึงแต่ก็ได้นิดนึงอะไม่ได้ไม่ได้แบบถนอมอะไรมากมายนะเพราะ เนี่ยอย่างเงี้ยฝาข้างเขาอยากจะวางตรงไหนก็วางฮะแต่มันเกิดริ้วรอยทิ้งก็เงินทางนั้นถ้าสมมุติคนที่เป็นคนที่รักรถอ่ะมันก็จะ เราเป็นลูกค้าเวลาเราไปพูดเฮ้ยพี่ดูให้หน่อย เฮ้ยพี่ระวังหน่อยนะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยของผมมันแพงอะไรอย่างเงี้ย มนุษย์เรามันมีความ หมั่นไส้เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะฮะเขาอาจจะ แกล้งเราก็ได้ทำเองสิอะไรประมาณเนี้ยเหมือนร้านประมาณแบบเจ๊กๆหน่อยเอาว่าวัยรุ่นผมเคยเจอแล้วกันเคสแบบเนี้ยฮะ ก็เล่าสู่กันฟังนะค่าเวลานะ อู่ข้างๆทางเงี้ย ตัวแสบฮะ เห็นไหมเพราะว่าคลิปบางคลิปผมเห็นละ เอาออกงี้ฮะ เนี่ยเขาไม่ได้เอานี้ออกเหมือนผมนะฮะ ผมเห็นเขาวางลงเลย เห็นนะ แต่ว่าควรที่จะเอาออกนะฮะ เห็นไหมแล้วก็ไม่ได้วางอย่างนี้เลยครับวาง วางให้มัน นะฮะเพื่อนๆก็ดู วางอย่างนี้นะฮะ วางความไม่ใช่ไปวางหงายนะฮะ ประมาณนั้นเพื่อนๆก็จะเห็นชุดชามหน้านะครับผมได้เปลี่ยนไปแล้วนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะก็ผมจะไม่ยุ่งนะครับ ถามว่าวิ่งดีไหมผมยังไม่เดี๋ยวผมขอลงทุนซื้อกล้องก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะ จับให้ดูนะมันมัน คือเอาง่ายๆเลยว่า มันวิ่งดีกว่าเดิมนั่นแหละมันดีกว่าเดิมเลยล่ะนะฮะบิดมันมือกว่าเดิม นะครับ ศูนย์ถึงร้อยผมทำได้แป๊บเดียวอ่ะถ้าเดิมๆอ่ะถ้าเดิมๆเจอกับรถเดิมๆเนี่ยผมผมไปนุไปไหนแล้วเออคือมัน ศูนย์ถึงร้อยมันทำไม่ภายในวิเวลาที่มันมันต่ำกว่า standard นะฮะ ถ้าเพื่อนๆไม่มี ไม่มีตัวบล็อกลมไฟฟ้าไอ้บล็อกไฟฟ้าเนี่ย เพื่อนๆก็ใช้อนาล็อกเอาอย่างที่คลิปที่แล้วที่ผมบอกไปแล้วว่า ว่าอนาล็อกใช้ยังไงนะฮะ เดี๋ยวมันคงต้องเอาออกอยู่ดีอ่ะ ก็ดีแล้วกันได้ดูสายพานกันไปเลย เอาละ ไม่ออกครับ เอาเรื่องเลย นี่ฮะ สายพาน ขึ้นอยู่ประมาณไหนนี้
สุดอะ
สุดไหม
ขึ้นสุดขึ้นสุด
สุดไหม
สุดครับ ตรงสุดสุดมันจะเงา
อ่ะลองให้เพื่อนดูหน่อยสุดยังไง คือถามว่าบิดมันกว่าเดิมมาแหละที่เปลี่ยนไปอะฮะ
นะครับ
บิดสนุกกว่าเดิม
สุดขอบเลยครับเหมือนขอบมันเหลือแค่มิลเดียวครับ
อ่ะดู ที่อันนี้
ส่วนชามนี้ก็ขึ้น
แต่อย่าลืมชามมันกว้างกว่าเดิมนะฮะ
ขึ้น smooth นะครับ
ชามมันกว้าง
สังเกตมันจะขึ้น smooth มาก
อันนี้คือชามเดิมตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน เปลี่ยนตัวนี้นะเอาตัวนี้ออกนะ แทนที่ อ่ะให้ดู ของใหม่ของเก่า อ่า ดูนะครับเทียบกันไปโอ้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 ตากล้องเก็บเลยตากล้องเก็บให้หน่อย
ลมก็ดีเหลือนะครับช่วงนี้
วันนี้ก็อากาศดีฮะ
ลมดีไม่ไม่ร้อนนะ
อ่าโอเค นะผมเปลี่ยนให้ดู นะครับ อ่า กะลาเดิมกับกะลาใหม่ กะลาเดิมกับกะลาใหม่ ปึ๊บ คลัตช์เดิมกับคลัตช์ใหม่นะฮะ ปั๊บ โอเค ทีนี้เพื่อนๆลองดูนะ กะลาเดิมเท่ากันไหม เท่ากันนะครับอืม เท่ากันในวงในนะฮะเท่ากันในวงในนะฮะแสดงว่ามันบางกว่าเดิมนะ แต่ผมจับเนี่ยผมรู้เลยว่าเบากว่าเดิมนะฮะเห็นไหม ขอบสีส้มเนี่ยมันจะเข้ากับวงในนี้ ต้องไหมเหมือนเหมือนเอาตรงนี้ออกใช่ปะ นะฮะเนี่ยแค่นี้เอง แล้วก็มี balance มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ รูนะ เหมือนเดิมไหม
แตกต่างครับ
แตกต่างกันครับแล้วก็
อันนี้มันเหมือนกับว่าตัวนี้จะกวักลม
มันจะ กวักลมแล้วก็ระบายพวก
ระบายความร้อนคลัตช์
ฝุ่นที่คัดออกได้ดีกว่าเดิมนะครับ
ทำให้คลัตช์ไม่ไม่ร้อน
ประมาณนี้ เห็นนะเห็นนะ ใสก็จะสวยนะครับส่วนเรื่องคลัตช์นะฮะ เพื่อนดูได้นะฮะ ก็จะเป็นสามก้อนเหมือนกันนะครับแต่ก้อนแถบใหญ่นะครับเพื่อนๆดู สามก้อนเหมือนกันครับคลัตช์นะฮะแต่แต่ก้อนใหญ่นะฮะเป็น
ก้อนเบลเลอร์เลย
ใช่ครับคาร์บอนทองแดงครับผมนะฮะแล้วก็รายละเอียดข้างในวัสดุเหล็กบางกว่า นะฮะบางกว่า อย่างอื่นก็คล้ายๆกันเดี๋ยวสปริงรู้สึกจะใหญ่กว่าเดี๋ยวผมเอา ถอดออกก่อนแล้วกันนะฮะ รอสักแป๊บหนึ่งครับรอรอไปด้วยกันนะฮะไม่อยากตัดต่อ คลิปนะฮะ อ่านี่ฮะ บางทีเพื่อนๆก็จะได้ดูด้วยว่าเออ ใช้อุปกรณ์อะไรถอดมากถอดยากถอด ง่ายยังไงด้วยนะฮะ นะครับเนี่ยผมก็จะเหยียบนะฮะเหยียบเพื่อให้มันมันไม่ย้อนขึ้นมานั่นเองนะฮะ นะฮะ โอ้ย ใช้มือดีกว่าครับปึ๊บ หลุดแล้ว นะครับอ่านี่ระวังดีดนะครับปึ๊บดีดแรงมากเลยอ่าดูได้เลยฮะ ปึ๊บครับ ไส้ในก็คล้ายกันนะฮะแต่ว่า วัสดุ วัสดุสปริง สปริงก็จะคล้ายกันนะฮะคล้ายกันคล้ายกันนะฮะแต่ทีนี้ในเรื่องของวัสดุอ่ะมันมองด้วยตามันมองไม่ออกนะแต่ผมจับดูแล้ว จับดูแล้วเนี่ย พอกันแต่ performance ผมว่ามันจะไปตกอยู่ที่ กะลาแล้วก็แผ่นคาร์บอนนะฮะส่วนเรื่องกะลาเนี่ยเพื่อนดูได้ฮะ นี่ อันนี้เรียบๆนะฮะแต่อันนี้เขาจะมีกัดลายมาหน่อยนะ เห็นนะแต่กัดลายกัดบางๆนะฮะถ้ากัดคมมันจะกินเนื้อไงฮะ เออมันจะกินเนื้อมันจะกินเนื้อคาร์บอนเลยล่ะแล้วก็เกิดฝุ่นตะกันผงอยู่ในนั้นแต่ในนี้ไม่มีนะฮะอันเดิมไม่มีนะฮะ แล้วตัวนี้ก็จะเบากว่านะครับ ประมาณนั้น นะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ใส่ไปเลยไม่ต้องทำอะไรเพราะว่ารถมันยังใหม่อยู่แล้วเป็นการการันตีว่าผมยังใช้นะฮะผมยังใช้ นะครับ ผมเองก็กล้าใช้นะฮะโทษเท้าใช้ใช้เท้าเปล่านะฮะ นะฮะใช้เท้าเปล่าผมไม่มีที่หนีบสปริง ว่าจะหาซื้ออยู่นะฮะเอาไว้เปลี่ยนให้กับลูกค้านอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยฮะ ทีไม่ต้องบางทีพี่มาเปลี่ยนให้หน่อยที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะ จริงมันก็ทำง่ายๆมันก็ไม่ได้ทำ ทำยากอะไรนะฮะ
ก็อย่างลูกค้าอยู่ในระยองก็วิ่งมาให้ใส่ได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ หรือว่าให้ผมสักร้อยหนึ่งอะผมวิ่งไปใส่ให้อะนะที่บ้านก็ได้นะฮะ เวสป้าแลมเบสต้า เวสป้าแลมเบสต้าตอนนี้ครับ พี ซี เอ็กซ์ นะฮะ อ่าโอเคประมาณนั้น ทีนี้ ก็ใส่เข้าไปนะง่ายๆ ใส่เข้าไปเพื่อนๆก็ดึงขึ้นมาแล้วหมุนนะฮะ ตากล้องสงสัยต้องช่วยนะ อ่ะฮะ หยิบใส่หน่อย
มันยังขึ้น มันยังไม่ขึ้นนะครับ ท่านพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยัด
อึ๊บให้มันขึ้นก่อน
อ่ะ คือเข้าใจนะฮะสปริงมันจะแข็งกว่าเดิมหน่อย เพื่อนก็ใส่เข้าไปปึ๊บ นะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ใส่ชามเข้าไปอ่าดูชามหน่อยแล้วกัน นะฮะ ที่เคยใส่ไปแล้ว สะอาดสวยใสนะครับผมใช้ไป ก็ประมาณ สามร้อย สามร้อยโลได้นะฮะจากที่ใส่ไปนะครับ ก็ยังไม่เช็ดหรอกเดี๋ยวผมต้อง มี clean up cleaning อยู่แล้วนะฮะ ก็ไม่มีอะไรฝุ่นตะกอนดำๆไม่มีนะฮะ คือใช้รถอ่ะผมแนะนำนิดนึงนะว่า รถของเพื่อนๆเนี่ยมันมีค่อนข้างราคา ค่างวดก็ค่อนข้างที่จะ แพงอยู่นะฮะ นะแพงอยู่ บางทีผมก็อยากจะให้เอ้ยเพื่อนๆ ใช้อุปกรณ์อะไรที่มันแบบ ให้เรารู้สึกสบายใจว่างั้นเถอะนะฮะ เราสบายใจดีกว่านะใช้บางทีใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยผมเปิดให้ดู ผมเปิดให้เพื่อนๆดูเลยว่าเฮ้ย ของผมอะ สึกหรอไม่มีไม่มีสึกหรอแม้แต่นิดเดียวใช้สาม สามร้อยโลบิดแบบแว้นๆน่ะแบบผมก็อยากจะเทสของผมด้วยว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งนึงเนี่ยเอ่อความเร็วปลายอ่ะ ความเร็วปลายอ่ะโอเคยอมรับเลยว่ามันไม่ได้แบบเฮ้ยจะสูงผมถือว่าเป็นของแถมอย่างที่ผมเคยบอกทุกๆคลิปนะแต่ต้นๆเนี่ย แรงต้นเนี่ยเพื่อนได้อยู่แล้ว ต้นพวก ทำความเร็วในช่วงศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเพื่อนเพื่อนได้ตลอดแล้วกับรถรถที่มันแบบ เอ่อรถที่มันติดติดแล้วเพื่อนๆต้องต้องต้องกระชากออกบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างรถติดในเมืองในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยจะเหมาะนะฮะ ใส่ อ้าว อ่ะโอเค ใส่เข้าไปแล้ว ป๊าบ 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 เห็นไหม ดูข้างของเพื่อน เฟี้ยวนี่เห็นนะ ลื่นฟืบนะ ไม่มีการ ขูด ฟืบ นะครับ ปรับ ชามหน้านะ ชามหน้าเพื่อนๆต้องใส่ระวังเลยแหละนะฮะ อย่าให้สายพานมันโดนโขงหลังนะฮะ ไม่งั้นมันปีนปีนเกลียวได้นะฮะเสียทั้งยวงเลยนะฮะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นชามแต่งชามใหม่ฮะเพื่อนๆถอดเพื่อนๆระวังได้เลย ประมาณนี้ ประมาณนั้นแล้วเพื่อนๆสตาร์ทรถครั้งหนึ่ง สตาร์ทเพื่อให้สายพานมัน มัน มันได้ทำงานแล้วเราก็จะย้ำจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องบิดนะฮะ ให้สายพานมันได้เดินนะ เห็นไหมนิ่งไหมล้อไม่หมุนตาม เห็นไหม แสดงว่าคลัตช์เวลามันจากจากร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะอืมเห็นนะเขาเรียกว่าคลัตช์จากร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ อันนี้บิดนึง นะประมาณนั้นนะฮะ
ตอนจับจับเต็มนะครับ
เห็นนะ
สังเกตจับสะบัดเลย
เห็นนะเพื่อนจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเฮ้ยมันแรงเว้ยเฮ้ย มันจับได้โหดกว่าเดิมนะอะไร นะครับ
หน้าขัดตก
ก็ประมาณนี้สุดท้ายผมก็ เหมือนเดิมไม่ได้ประกอบกลับให้ดูนะฮะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะเพื่อนๆก็ดูได้เลยนะฮะ โอเคภาพลักษณ์รถดีๆนะ ได้การดูแลที่ดี จากอุปกรณ์ส่งกำลังที่เพื่อนไว้วางใจได้มีมาตรฐานมีโรงงานมีตัวแทนจำหน่าย มีการรับประกันเพื่อนเอาไปใส่แล้วแม่งรถเพื่อนพังเนี่ยเพื่อนมาหาผมนะแต่ทีนี้แล้วปัจจัยด้วยการเสียอะไรเพื่อนๆก็ต้องบริสุทธิ์ใจต่อผมด้วยเช่นกันนะฮะ ถ้าเสียเสียจากตัวตัวเรือนนี้ที่มาทำแล้ววัสดุคาร์บอนหลุดกระเด็นเพื่อนๆมาเคลมกับผมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอ่อแต่ว่ามันไปเสียด้วยการใส่หรือว่าอะไรเฮ้ยมันก็ต้องเอ่อใช้การวิเคราะห์ ซึ่งกันและกันแล้วก็ใช้ใช้ใจคุยกันดีกว่าอย่าใช้อารมณ์นะฮะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เคยติดตั้งไปให้ลูกค้าผมไม่เคยมี feedback เรื่องลบเลยนะฮะสำหรับ ซี ที Custom Transfer นะฮะแล้วเพื่อนจะขับรถสนุกขึ้นนะฮะ หน้าที่ในการที่ทำให้รถเพื่อนได้ขับสนุกคือหน้าที่ของผมนะ ส่วนหน้าที่ของเพื่อนขับขี่รถได้อย่างสนุกและมันและก็ปลอดภัยนั่นคือหน้าที่ของเพื่อนนะฮะอ่ะโอเคถ้างั้นแล้วขอบคุณมากนะครับที่มาแวะชมและแวะดู ผมติดตั้งชุดกะลาและคลัชของ CT Custom Transfer นะครับสวัสดีครับ